เข้ามาเพื่อ เข้ามาเพื่อ ฮะ จะถ่ายงานเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เพื่ออะไร ฮะ เพื่ออะไร เพื่ออะไรเนี่ยฮะเข้ามาเพื่ออะไร ฮะ โอ้โห สบายใจ นะ เลียกันด้วยเลียกันด้วย เออไปเลยหลบไป นี่ด้วยเนี่ย ไป ไปเลย หลบ เฮ้ย หลบไป โอ้ยโอ้ยมีสู้มีสู้เหรอ สู้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ หลบไป เขาต้องการทำงานนะสู้สู้มีสู้ แมวดำมันร้าย แมวดำมันร้ายนัก แมวดำมันช่างร้ายยิ่งนัก โอ้โหตะปบด้วยนะ
ฮัลโหลค่ะ
เล็บก็คม เล็บก็คมนะ
เออของป้านงอ่ะมันส่งมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์มันให้ยื่นเรื่องพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง อืมพรุ่งนี้ต้องลองยื่นเรื่องใหม่
เล็บมันช่างคมจริงๆนะ